สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวร้านอาหารนะคะ เป็นร้านอาหารอินเดียแถวแถว Toul Kok นะคะ ร้านนี้จะอยู่ตรงหัวมุมของถนน 313 ต่อกับถนน 528 นะคะ ร้านจะติดถนนเลย แล้วบรรยากาศคือโล่งกว้างมากๆแบบนี้ค่ะ สบายๆนะคะ มีเพลงอินเดียให้ฟัง แล้วก็บริการดีมากพนักงานสามารถพูดอังกฤษได้นะคะ นี่รอบๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็มีเมนูอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ มีให้เราเลือกแบบเยอะมากจะทานอะไรนี่ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่เราเอามาให้ดูนะ คือเขาจะมีความมันแต่ว่ามันไม่มากหลังจากที่เราทานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่รู้สึกหนักมากนะคะสำหรับร้านนี้ที่เราชอบมากๆเลยนี่ค่ะ เมนูเยอะสุดๆไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มีตัวน้ำสุขภาพให้เราเลือกด้วย มีโยเกิร์ตนะคะ มีอุ้ยหลากหลาย ยังไงก็ลองไปดูนะคะ แล้วราคาไม่แพงค่ะ ระหว่างที่เรารออาหารเนี่ยเขาก็จะมีน้ำจิ้มมาให้ 3 ตัวนะคะ แล้วก็มีแป้งทอดค่ะ แป้งทอดจะกรอบๆมาก แล้วทานคู่กับน้ำจิ้มนะ อร่อยเข้ากันมากๆเลยค่ะ วันนั้นที่ไปเนี่ยขอเขา2ถาด เขาไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยนะคะ คือบริการดีน่ารักมากๆเลย ตัวสีเขียวเนี่ยจะเป็นน้ำจิ้มอะไรไม่รู้แหละ แต่มันจะมีความหอม มีความครีมๆนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มมะขาม แล้วก็มีน้ำจิ้มเผ็ดค่ะ ส่วนตัวชอบน้ำจิ้มมะขามนะ แต่ถ้าจะดีนี่คือผสมกันนะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่คือซามโมซ่าที่เราสั่งมานะคะ 2 ก้อนแบบนี้นะคะ $1.50 ด้านในจะเป็นผักพวกมันฝรั่งนะคะ ตัวถั่วต่างๆ อร่อยมากเขามีไส้ไก่ด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ เราสั่งข้าวมะนาว มีความหอมมะนาวมากๆเลยค่ะ วันที่เราทำวิดีโอเนี่ยเราไปรอบ2นะคะ เราไม่ได้สั่งเยอะนะ จริงๆวันแรกนะคะ ครั้งแรกที่เราไปเนี่ยเราสั่งตัวติก้านะคะ แล้วก็แกงไก่นะ ส่วนวันที่เราไปจะเป็น Chicken with Rice นะคะ ตัวน้ำครีมของแกงเนี่ยจะแตกต่างกันนะคะ ตัวแกงไก่กับ Chicken with Rice เนี่ยจะเป็นไก่สดที่เขาแกงแล้วมีความนุ่มเนื้อแน่นมากอร่อยมากๆเลย ส่วนติก้าที่สั่งไปนะคะ ก็เหมือนกับเอาไก่ไปทอดก่อนนะคะ แต่ว่าก็เข้ากับน้ำแกงมากๆเลย อย่างที่บอกยังไงไปลองทานกันดูนะคะสำหรับเราเรามีความรู้สึกว่ามันอร่อยเราก็ชอบมากๆราคาใช้ได้เลยนะคะ เราจ่ายไปทั้งหมดประมาณ 9 ดอล75 นะคะ ก็ 200 เกือบ 300 แต่ถือว่าอาหารอินเดียราคาประมาณนี้ใช้ได้เลยนะคะ ยังไงก็ลองไปทานกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้เราไปรีวิวตรงไหนนะคะ สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็แจ้งมาได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ